การ ปรับตัวเกี่ยวกับพฤติกรรมที่อาตมาเรียกว่าสุขนิสัยนะ สุขนิสัย ที่จะช่วย ไม่ให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยตอนนี้ วิธีการที่ เขานำมาใช้กันมากขึ้น นะ ก็คือ สิ่งที่เขาเรียกว่าการวางระยะห่างทางสังคม อันนี้มันเป็นคำที่แปลมาจากภาษาอังกฤษนะ social distancing วางระยะห่างทางสังคมหมายความว่า ให้มีระยะห่างนะเวลาพูดคุยกันเวลาเกี่ยวข้องกัน อย่างเช่นนะเวลาเข้าคิว เดี๋ยวนี้ก็ต้อง ให้คิวนี้นะยืนอยู่ห่างๆกันหน่อยสักเมตรสองเมตร ถ้าทำได้นะ หรือว่าเวลานั่งถ้าเรานั่งอยู่ห่างๆกัน นะ มันก็ ช่วยป้องกันได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการวางวางระยะทางสังคม แต่ไม่ใช่ระยะห่างอย่างเดียวนะ บางทีรวมถึงการที่ไม่ไปคลุกคลีกันด้วย ไม่ไปคลุกคลีไม่ไปเจอเจอกันได้ยิ่งดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ บอกย้ำบอกเตือนบางทีก็แนะนำบางทีก็เป็นคำสั่งเลยนะ ไม่ให้มีการชุมนุมกัน ไม่ให้มีการทำกิจกรรม ที่มีคนมารวมกันเยอะๆนะ สถานที่ใดที่มีคน มาพบปะกัน หรือว่ามาอยู่ใกล้ๆกันเช่นโรงหนัง สนามกีฬาสนามมวยหรือแม้กระทั่งภัตตาคาร นะ บางแห่งก็ ให้สั่งปิดซะ อันนี้เรียกว่าเป็นการวางระยะห่างทางสังคมและที่ พูดกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ก็คงจะต้องมาใช้ปฏิบัติกับตัวเองก็คือการเก็บตัวอยู่ในบ้าน ไอ้การเก็บตัวอยู่ในบ้านนี่มัน ไม่ใช่จำเป็นสำหรับคนที่ติดเชื้อเท่านั้นนะ คนที่ไม่ติดเชื้อการที่อยู่ในบ้าน เป็นส่วนใหญ่เนี่ย มันก็ช่วย นะ ไม่ให้ติดเชื้อด้วย คนที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ยสมควรที่จะเก็บตัวอยู่ในบ้านเพื่อได้ไม่ไปไม่ไปแพร่เชื้อให้ใคร ส่วนคนที่ไม่ป่วยนะก็สมควรอยู่ในบ้าน ไม่ออกไปไหน ก็เพื่อไม่ไปรับเชื้อ จากคนอื่นเข้ามา ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการแพร่ระบาด นะเป็นวงกว้างมากขึ้น ตอนนี้เนี่ย จะเรียกว่าทั่วโลกเลยก็ได้นะเขาก็ มีมาตรการหรือ มีคำแนะนำให้ นะเก็บตัวอยู่ในบ้าน บางแห่งบางประเทศนะก็ เพียงแค่ขอร้อง แต่ว่ามีมาตรการบางอย่างเสริม เช่น ปิดโรงเรียน นะปิดมหาวิทยาลัย ปิดสนามกีฬา ปิดโรงนวดนะปิดบาร์ อย่างในเมืองไทยเนี่ย นะ อันนี้เพื่อจะได้ ไม่ส่งเสริมให้คนเนี่ย มาพบปะกันมาออกัน รวมทั้ง สั่งให้งดกิจกรรมนะ ทาง กีฬาก็ดี ทางวัฒนธรรมก็ดีทางศาสนาก็ดี นะที่ จะมีคนมารวมกันเยอะๆเนี่ย อย่างตอนนี้ก็ รัฐบาลก็ มีมติ ให้ เลื่อนวันหยุดสงกรานต์ไป หมายความว่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ไม่มีหยุดละ อันนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้คนไป ไปชุมนุมไปสนุกสนานไปรวมกลุ่มกันเยอะๆ อันนี้ก็เลยเป็นสถานเบานะ เพราะว่าบางประเทศนะ เขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะเขา ถึงกับ มีคำสั่งให้คนเก็บตัวในบ้านเลย ไม่ใช่แค่ปิด โรงเรียนปิดมหาวิทยาลัย ปิดโรงหนัง แต่ยังห้ามคน ไม่ให้ออกจากบ้านด้วยอย่างเช่นในอิตาลีใน ฝรั่งเศสเนี่ย รวมทั้งบางเมือง ในบางรัฐในอเมริกา ใครที่ออกจากบ้านโดยไม่มีเหตุผล นะก็จะโดนลงโทษนะนะ ก็ไม่รู้ลงโทษยังไงนะถูกปรับหรือว่าจับเข้าคุกนะ ขนาดนั้นเลยนะมันไม่เคยมียุคไหนนะ ใน ในช่วงใกล้ๆเนี่ยที่มีการออกคำสั่งขนาดนั้นเพราะมันเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพคน แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วล่ะ ถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีพอเช่น ออกไปซื้อยา ออกไปทำธุระซื้อของ บางแห่งก็อนุญาตให้ไปทำงานได้นะ แต่ว่าก็ต้องเป็นงานที่สำคัญ ถ้าไม่มีเหตุผลนี่ก็ เขาก็ ลงโทษหรือปรับได้ ก็ไม่คุ้นนะกับการอยู่บ้าน โดยเพราะถูกบังคับให้อยู่หรือว่าจำเป็นต้องอยู่ อึดอัด บางทีก็ทนอยู่กับ คนในบ้านไม่ได้ แต่ว่านอกจากความอึดอัดแล้วมันยังมีความเครียดนะ เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะ เพราะว่า จะไปค้าขายจะไปขายของก็ไม่ได้ หรือว่า ธุรกิจที่เคยทำได้รับผลกระทบนะ จาก มาตรการต่างๆเหล่านี้ หนี้สินก็ ยังพอกพูน แต่รายได้หดหายเพราะว่า ต้องเก็บตัวในบ้าน คนก็เครียด หรือถึงแม้จะไปทำงานนะก็ทำงานด้วยความรู้สึก หวาดกลัว กลับมาบ้านก็ไม่รู้ว่าเราติดเชื้อใครมาหรือเปล่าระหว่างที่ นั่งรถไฟฟ้านั่งรถเมล์ ร่างกายเนี่ยแม้จะปลอดเชื้อนะแต่ว่าใจมันไม่ได้ปลอดเชื้อ ใจนี่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ เราต้องใส่ใจเหมือนกันนะ เราจะดูแลแต่กายอย่างเดียวไม่ได้ นะต้องเราต้องรู้จักดูแลจิตใจด้วย นอกจากความเครียดนอกจากความวิตกกังวล เกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับรายได้ที่ตกต่ำ นะ หรือว่าเพราะอึดอัดนะไม่ได้ไปเที่ยว นะ นอกบ้านอย่างที่เคยทำ อีกอันนึงคือความกลัวนะความกลัวความตื่นตระหนก อาตมาว่าเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลย นะ แล้วคนเราไม่ตระหนักนะตอนนี้ที่มันระบาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ แค่เชื้อ โคโรนาไวรัสนะ แต่ว่าไอ้ความกลัวความตื่นตระหนกนี่ระบาดหนักกว่า แล้วก็มันก็ เป็นอันตรายที่ร้ายแรงกว่า ด้วย พอหลายคนเนี่ยแม้ว่าร่างกายไม่ติดเชื้อ แต่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ นะ เพราะความกลัวนี่แหละ ไอ้ความกลัว มัน ครอบงำรังควานรบกวนจิตใจ จนเครียดไปหมดจนตื่นตระหนกไปหมด อาตมาก็ พูดอยู่เสมอในช่วงนี้ว่าเนี่ยเชื้อโควิดเนี่ยมัน ไม่น่ากลัวเท่ากับความกลัวเชื้อโควิด เพราะถึงแม้ว่า ร่างกายเราไม่มีเชื้อ โคโรนาไวรัสหรือโควิดเนี่ยอยู่ในตัวเลยไม่กระทั่งเซลล์เดียวหรือตัวเดียว แต่ว่าก็ทุกข์ไปเรียบร้อยแล้วป่วยไปเรียบร้อยแล้วเรียกป่วยใจเพราะความกลัว และพอความกลัวเกิดขึ้นนะ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่เพียงแต่มีความทุกข์แต่ยังสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นด้วยหรือสร้างปัญหาให้กับ สังคมส่วนรวม ไอ้ความกลัวมันทำให้เรา เห็นแก่ตัวมากขึ้น นะคิดแต่จะเอาตัวรอดเฉพาะตัว นะเกิดความรังเกียจเหยียดหยามคนที่ เขาอาจจะ ติดเชื้อหรือมีความเสี่ยงว่าติดเชื้อ เช่นได้ข่าวว่าเดินทางมาจากยุโรปเดินทางมาจากเกาหลี นะ เห็นเขา ก็ไม่ได้เห็นเขาเป็นมนุษย์แต่เห็นเขาเป็นเชื้อโรค ไม่ได้เห็นเขาเป็นเชื้อโรคอย่างเดียวนะเห็นลูกหลานเขาเป็นเชื้อโรคด้วย นะสั่งลูกหลานของเราว่าอย่าไปคบเขา เห็นเขาเป็นคนที่น่ารังเกียจ และบางที คนเหล่านี้เนี่ยนะ ที่ถูกรังเกียจเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เสียสละนะ เขาอุตส่าห์ไป นะ อาสาตัวไปช่วยตรวจช่วยคัดกรอง บางคนก็เป็นหมอเป็นพยาบาลก็ช่วยดูแลคนป่วย คนเหล่านี้เสียสละน่ายกย่องน่านับถือมาก ทั้งๆที่บางทีเครื่องเคราก็ไม่พออุปกรณ์ก็ไม่พร้อม แต่เขาก็ เสียสละ แต่ผลที่ได้รับ ก็คือถูกรังเกียจเหยียดหยาม หรือว่า ลามไปถึงลูกหลานของเขา อันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากความกลัว นะที่มันสิงใจที่มัน ติดเชื้อในจิตใจ และทำให้ผู้คนเนี่ย นะมีความเป็นมนุษย์น้อยลง ขาดมนุษยธรรม อันนี้จึงบอกว่าเชื้อ โควิดเนี่ยมันน่ากลัวน้อยกว่าไอ้ความกลัวเชื้อโควิดเพราะมัน มันสามารถที่จะทำลายความเป็นมนุษย์ในใจของเราได้ รวมทั้งทำให้เรามีความทุกข์ เราต้องตระหนักนะว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันทำอันตรายเรา ได้แค่ร่างกาย แต่มันทำอะไรจิตใจเราไม่ได้ สิ่งที่จะทำลายหรือทำร้ายจิตใจเราได้คือความกลัวนี่แหละ แล้วมันไม่ได้ทำร้ายจิตใจจนทำให้เราเป็นทุกข์แต่มันยังทำให้เรามีความเป็นมนุษย์น้อยลงด้วย และถ้าเกิดว่าเกิดติดเชื้อขึ้นมานะ แล้วไม่ดูแลรักษาใจให้ดี มีความกลัวก็ทำให้อาการหนักรุนแรงมากขึ้น ป่วยกายไม่พอป่วยใจและป่วยใจหนักกว่าด้วย เพราะฉะนั้นการดูแลจิตใจสำคัญนะ ดูแลจิตใจของตัว ไม่ให้ความเครียดไม่ให้ความกลัวมัน มาทิ่มแทงจิตใจอย่าดูแลแต่ร่างกาย รักษาตัวไม่ให้เชื้อโควิดเข้ามา ต้องดูแลใจไม่ให้ความเครียดความกลัว ความเครียดมันเข้ามาด้วย และวิธีหนึ่งนะที่จะ <coughs> ช่วยดูแลจิตใจเราได้เนี่ย ก็คือการรู้จักวางระยะห่างทางจิตใจบ้าง ระยะห่างทางสังคมนี่มันเป็นการช่วยรักษา ร่างกาย ไม่ให้มีเชื้อเข้ามา ส่วนการรักษาระยะห่างทางจิตใจนี่ มันก็ช่วยทำให้ ให้ความทุกข์ไม่มาเล่นงานจิตใจเรา ระยะห่างทางจิตใจหมายความว่าไงหมายความว่า นึกถึงมันให้น้อยลง เสพข่าวสารเกี่ยวกับ โรคระบาดนี่ให้น้อยลง นะ ถ้าเรานึกถึงมันอยู่เสมอเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันอยู่ใกล้ตัว ถ้าเรา เอาแต่ ดูข่าวสารทางโทรศัพท์มือถือทางโซเชียลมีเดีย ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าเนี่ย แบบนี้เนี่ยเราจะเครียดมาก ไอ้ความใกล้ไกลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ ระยะทางอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่ ความนึกคิดด้วย คนที่อยู่ไกลนะแต่ว่าเรานึกถึงบ่อยๆก็มันก็อยู่ใกล้ใช่ไหม คนที่อยู่ใกล้แต่เราไม่นึกถึงเขาเลย ไม่สนใจเลยไม่แยแสเลยก็เหมือนกับอยู่ไกล ไอ้ข่าวสาร เหตุการณ์เกี่ยวกับการระบาดก็เหมือนกันนะ ถ้าเรารู้จักวางระยะห่าง กับมันบ้าง คือนึกถึงมันให้น้อยลงเสพข่าวสารให้น้อยลง สุขภาพจิตเราจะดีขึ้น นะ ไอ้ความทุกข์ความเครียดนั้นจะ เล่นงานจิตใจเราน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงอยากจะแนะนำว่าเนี่ยใครที่ รู้สึกเครียดรู้สึกกังวลรู้สึกวิตกเนี่ย นะ ลองนะ ปิดโทรศัพท์มือถือซะบ้าง หรือว่า ไม่ต้องไปเปิดดูข่าว เหตุการณ์เหล่านี้ซะบ้าง นะดูแค่วันละครั้งสองครั้งก็พอ อาจจะ เลิกใช้โซเชียลมีเดียไปเลยเพราะโซเชียลมีเดียเนี่ยเช่น Facebook ตอนนี้ เปิดดูก็มีแต่เรื่องพวกนี้แหละ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีข่าวร้าย รวมทั้งการก่นด่าคนนั้นคนนี้ ข่าวลือก็เยอะข่าวลวงก็มาก ถ้าเราติดตามมันก็เหมือนกับเราไป อยู่หน้าเวทีเลยนะเหมือนกับดูมวยเนี่ย ดูมวยก็เรียกว่าอยู่ อยู่ดูมันอยู่ดูชิด เวทีเลย ยิ่งใกล้นะ ยิ่งใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งนะ ทุกข์มากเท่านั้นนะเพราะนั้นเนี่ย นอกจากระยะห่างทางสังคมแล้วนี่ระยะห่างทางจิตใจก็จำเป็นนะ ยิ่งมีเวลาอยู่กับบ้านมากขึ้น อย่าไปเสียเวลา มาไปดูติดตามข่าวคราวอย่างใกล้ชิด นะ ถ้าดูแล้วไม่เป็นอะไรดูแล้วเกิดความ ระมัดระวัง ไม่มีอาการประสาทอันนี้ก็ ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าดูแล้ว เกิดความเครียดขึ้นมา ต้องรู้จักวางระยะห่างมั่ง วางระยะห่างจากเหตุการณ์ โดยการ นึกถึงมันน้อยๆหรือว่า เสพข่าวสารน้อยๆหน่อย วางระยะห่างทางจิตใจนี้ยังรวมถึงการรู้จัก วางระยะห่างกับความเครียด ความ กลัว ความตื่นตระหนก หรือความกังวลที่เกิดขึ้นในใจนะ นอกจากเราต้องรู้จักวางระยะห่างกับเหตุการณ์ ข่าวสารข้อมูลแล้ว ซึ่งอยู่นอกตัว ไอ้อารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยก็ต้องรู้จักวางระยะห่าง จากมันบ้างนะ ไม่ใช่เข้าไป เข้าไปคลุก อยู่กับอารมณ์เหล่านี้ คนส่วนใหญ่เนี่ยพอมีความเครียดความกังวลความวิตกนี่เข้าไปคลุกกับมันเลย นะ มันก็เลยยิ่งเครียดหนัก อารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในใจยังไม่เท่าไหร่นะข้อสำคัญคือว่าอย่าไป อย่าไปคลุกกับมัน นะ เดี๋ยวพูดอย่างหลวงพ่อเขียนคืออย่าเข้าไปเป็นมัน นะ เห็นมัน แต่อย่าเข้าไปเป็นมัน การเห็นเนี่ยก็คือการวางระยะห่าง จากอารมณ์ที่เกิดขึ้น ก็ กองไฟเนี่ยนะกองไฟเนี่ย ถึงแม้มันจะลุกโพลงอยู่ก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเราวางระยะห่างจากมันนะคืออยู่ห่างมันเนี่ย เราก็ไม่ค่อยทุกข์นะ ยิ่งอยู่ห่างเท่าไหร่เปลวไฟมันก็ ทำให้เราร้อนทำให้เราทุกข์เนี่ยได้ได้ยาก แต่ถ้าเราเข้าไปใกล้เปลวไฟกองไฟเมื่อไหร่เราก็จะร้อนหรือยิ่งเข้าไปอยู่ในกองไฟเลยยิ่งถูกกองไฟนั้นเผา กองไฟนั่นคืออะไรกองไฟแห่งความกลัวแห่งความเกลียดแห่งความ วิตกกังวล มันก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะที่ อารมณ์พวกนี้เนี่ย จะเกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้เห็นมันจะเข้าไปเป็นมัน มันจะมีกองไฟกี่กองเราก็อย่าเข้าไปอยู่ในกองไฟเหล่านั้น หรือว่าเข้าไปอยู่ใกล้ให้ถอยห่างออกมา อะไรทำให้เราถอยห่างออกจาก อารมณ์เหล่านี้หรือว่า มีระยะห่างจาก อารมณ์เหล่านี้ ก็คือสตินั่นแหละ นะ ถ้าเรามีสติเมื่อไหร่เนี่ย การวางระยะห่างจากอารมณ์ รวมทั้งความคิด ในทางลบทางร้ายมันก็จะเกิดขึ้นได้ ต้องรู้จักบ้างนะ รู้จักวางระยะห่างจากอารมณ์เหล่านี้บ้าง นะ ไม่ใช่ว่าพอมันเกิดขึ้นพออารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นทีไรก็กระโจนเข้าหามัน แทนที่จะเห็นความโกรธก็เป็นผู้โกรธแทนที่จะเห็นความกลัวก็เป็นผู้กลัวแทนที่จะเห็นความเครียดก็เป็นผู้เครียด ถ้าเรารู้จักนะ เอาสติมาดูใจนะ ไอ้อารมณ์พวกนี้มันก็จะเล่นงานจิตใจเราไม่ได้ เหมือนกับว่าจิตใจเรามีภูมิคุ้มกัน มันเป็นตัวช่วยทำให้เกิดระยะห่างระหว่างจิตใจกับอารมณ์เหล่านี้ ห่างเท่าไหร่นะ เรายิ่งนะมีความ สงบเย็นเป็นปกติมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่แนะนำว่าให้ดูใจเนี่ยหรือให้รักษาใจเนี่ย นะนอกจากจะหมายถึงการที่เรา ติดตามข่าวสารให้น้อยลง นะ อย่าให้มันล้นเกิน จนไม่เป็นอันทำอะไรจนกระทั่งนอนไม่หลับ นะการรักษาใจที่สำคัญคือการที่มีสติ เพื่อไม่ให้ อารมณ์เหล่านี้เข้ามาครองใจ ให้มีสติช่วยรักษาระยะห่างระหว่างจิตใจกับอารมณ์เหล่านี้ นะ พวกเรานี่นะเมื่อเรามาปฏิบัติที่นี่แล้วก็ ให้รู้จักใช้สติเนี่ยเพื่อ รักษาใจด้วย นะ แล้วสตินี่มันไม่ใช่แค่ช่วยรักษาใจ ไม่ให้อารมณ์เหล่านี้เข้ามาเล่นงานรบกวนรังควาน จิตใจเราเท่านั้นนะ สตินี่มันยังช่วยรักษากายเราด้วย เพราะว่า เวลาเรา จะเอามือลูบหน้าเช็ดถูเกา นะ จะด้วยผลใดก็แล้วแต่ เกิดเรามีสติรู้ตัวขึ้นมา เราก็จะยั้งเอาไว้ ปกติเรามักจะเผลอเอามือไปสัมผัสใบหน้านี่ บ่อยมากนะ ไม่เช็ดก็ถูไม่ถูก็ลูบไม่ลูบก็เกา รวมทั้ง แคะทั้งแยงแคะจมูกแยงหู เสยผม บางทีจะหาวก็เอามือนะป้องปาก จะตะโกนก็เอามือนะ ป้องปากตะโกน ไอ้พวกนี้มันทำ เราทำจนเป็น อัตโนมัติเพราะความเคยชิน แต่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ทำบ่อยๆไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่า ไอ้ที่ติดติดเชื้อกันนี่ก็เพราะมือนี่แหละ ไม่ใช่เพราะว่าโดน คนจามใส่หน้านะ ไม่ใช่เพราะโดนคนจามใส่หน้าจนกระทั่งละอองฝอยที่ติดเชื้อมันเข้ามาสู่ ตาจมูกปากของเรา อาตมาส่วนใหญ่เนี่ยที่ติดเชื้อเพราะเอามือเนี่ยไปสัมผัส ใบหน้าบังเอิญมือมันติดเชื้อ นะ แล้วทำงั้นเพราะอะไรเพราะไม่รู้ตัวเพราะขาดสติ นะ สติในยามนี้สำคัญมากนะ มันช่วยในการรักษา กาย ไม่ให้เชื้อเข้าสู่ ร่างกายเราได้ง่าย และมันช่วยรักษาใจไม่ให้ความ กลัวความเครียด ความวิตกกังวล นะมัน กดขี่บีทาจิตใจ นะ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้ดีกว่า สติ เราจะหวังพึ่งรัฐบาลจะหวังพึ่ง หน่วยงานต่างๆเนี่ย มันก็คงไม่ได้ เพราะว่าเขาก็มีข้อจำกัด นะแต่ว่าเราต้องพึ่งตัวเอง และสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้คือสติ นะ สติช่วยทำให้เรามีสุขนิสัยที่ดี นะ ที่ ปลอดภัย ไม่เอาเชื้อโรคมาสู่ร่างกาย ขณะเดียวกันสติก็ช่วยรักษาใจของเราไม่ให้ ความกลัวความตื่นตระหนกความเครียดนะ มันเข้ามา ย่ำยีจิตใจ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าเนี่ยเราจะดูแลกายเดี๋ยวไม่ได้ต้องดูแลใจด้วย คนจำนวนไม่น้อยดูแลกาย เก็บตัวอยู่ในบ้านใส่หน้ากาก นะล้างมือเป็นประจำ แต่ว่าจิตใจนี่เครียดมาก มีบางคนเนี่ยอยากฆ่าตัวตายนะ อยากฆ่าตัวตายเนี่ยไม่พอนะชวนลูก ฆ่าตัวตายด้วยนะอันนี้มีคน เขียนข้อความทาง Facebook หรือทางโซเชียลมีเดียว่าทำยังไงดีพ่อมาชวน ให้ฆ่าตัวตายดีไหม เพราะว่าเครียดเรื่องเศรษฐกิจ เพราะว่า ไอ้พิษ ของโรคระบาดนี่แหละ เรื่องพิษเศรษฐกิจนี่มันก็จะ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่า วิถีชีวิต ของคนทั้งโลกนะไม่ใช่ของประเทศไทยมันเปลี่ยนไปหมดเลย แค่ ปิด โรงเรียนปิดมหาวิทยาลัยปิด โรงหนังหรือว่า ปิดภัตตาคารปิดผับปิดบาร์ รวมทั้ง ไม่มีคนไปจับจ่ายใช้สอยห้างก็ หลงเหรง คนก็เดินทางด้วยเครื่องบินน้อยรถยนต์ก็ ไม่ค่อยมีคนเดินทาง เศรษฐกิจมันก็ชะงัก นะ แถมยังออกไปทำงานไม่ได้ ค้าขายก็ไม่มีคนซื้อ แต่เศรษฐกิจมันจะย่ำแย่ยังไงนะแต่ถ้าเรารักษาใจให้ดีเนี่ย มันก็จะไม่เครียดมากจนกระทั่งถึงคิดจะฆ่าตัวตาย อย่างนั้นแล้วก็ให้ตระหนักว่าเนี่ย เหตุการณ์ลำบาก แบบนี้เราก็เคยเจอมาแล้ว เศรษฐกิจที่วิกฤตปี สี่สิบ หนักกว่านี้ หรือหนักกว่าที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายเดือนข้างหน้า เราก็ผ่านมาแล้ว น้ำท่วมใหญ่จนกระทั่งผู้คนต้องย้ายบ้านหนี ข้าวของเสียหายกันเป็นแสนเป็นล้าน เราก็ผ่านมาแล้ว และครั้งนี้เราก็จะผ่านไปได้เช่นกัน ถ้ารู้จักคิดแบบนี้บ้าง รวมทั้ง พยายาม มีสติรักษาใจอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าชีวิตจะลำบาก เศรษฐกิจจะไม่คล่อง ไม่คล่องตัวแต่ว่า ใจก็จะไม่เป็นทุกข์ เพราะนั้นเนี่ย เรื่องการ วางระยะห่างทางสังคมเนี่ยทำดีแล้วนะแต่ว่าอย่าลืม ต้องรู้จักวางระยะห่างทางจิตใจด้วย นะ เราจึงจะ อยู่ กับสถานการณ์ตอนนี้ได้ นะ อย่างปลอดภัยใจไม่ทุกข์